ฮะ ก็มาเหรอแม่ ดูเห็นเห็นโฟกแกปะ เก็บไว้เราให้เรียบร้อยลูก เอามาใส่กาลาดไว้ก็ได้ อืม อืม สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ <laughs> อีกแล้วไม่มีอะไรมากอีกแล้วเนาะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังว่าเราได้รับข่าวดีค่ะ เราได้อีเมลนะคะจาก Google AdSense นะคะ ส่งมาบอกว่าคุณได้รับพินแล้วนะคะ เพิ่งจะส่งพินมาให้เราวันนี้นะคะ รออีกประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ถึงจะได้เนาะ ส่งไปรษณีย์มาให้เราแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือเราผ่านกฎนะตั้งแต่เดือนมกรากลางเดือนมกราค่ะ ผ่านกฎ YouTube มาเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ก็คือแบบทำสะสมเหรียญไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็คือยังไม่ได้เหรียญสักทีอ่ะ ก็ยังไม่ได้ครบเลยได้อ่าเดือนละ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เหรียญอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพิ่งจะมาตอนนี้ก็คือหกเดือนแล้วค่ะ เพิ่งจะมาเมื่อวันนี้ได้รับพินแล้วค่ะเพื่อน <laughs> สำเร็จแล้วนะคะ ก็คือนะ โล่งใจแล้วค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มารับชมแล้วก็ให้กำลังใจเสมอเลยค่ะ อ่ะ นอกจากจากข่าวครับลูกไปเลย <laughs> ลูกบอกว่าจะไปว่ายน้ำ นอกจากจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการได้รับพินแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวลูก พี่ต้อยค่ะ วันนี้ทำกับข้าวนะคะทำไข่พะโล้ค่ะ ก็คือเราขอไว้แล้วตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วบอก คือเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นนะยิ่งไข่พะโล้ถึงจะมีผงอะไรมาให้ทำอ่ะมันก็แบบมันจับเป็นก้อนมันไม่เป็นพะโล้อ่ะมีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยไงวันนี้พี่ต้อยทำไข่พะโล้ค่ะ ก็เลย ส่งข้อความมาบอกว่าให้ไปเอานะคะ วันนี้ก็แวะไปหาพี่ต้อยมาค่ะ ไปเอาไข่พะโล้ค่ะ <laughs> ได้อาหารเย็นแล้วค่ะวันนี้ ไข่พะโล้ค่ะ ทำกินเองไม่เป็นนะคะ วันนี้พี่ต้อยทำให้กินค่ะ เอาแบบว่า เอามาเองจากบ้านเลยเอามาห่อ
อืม ใช่
น่ากินน่ะ หิวข้าว
ลองชิมดูไม่รู้อร่อยป่ะนะ
Sawasdee ค่ะ ทุกค
<laughs>
น
อยู่ในชุดสภาพแม่บ้าน
วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ มามาหาพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยทำนี่ค่ะ
<laughs> ก่อน
ไข่พะโล้นะคะทำไข่พะโล้ให้กิน แล้วก็ตามมาเอานะคะ แล้วก็เอากล่องจากบ้านมาเอาไข่พะโล้เขาค่ะ
<laughs>
ตอนนี้กำลังห่อเกี๊ยวอยู่นะคะ
ใช่
น่ากินน่ากิน <laughs> ทำไม่เป็นก็มาปะเหลาะเขากินแถวเนี้ยค่ะ <laughs> พอดีพรุ่งนี้หนูมีทำงานบ้านบ้านแม่ไงตอนตอนเช้าช่วงเช้างานหนูก็ไม่แน่ใจถ้าเกิดบ่ายหนูว่างหนูอาจจะแวบมาหนูยังไม่รู้
<laughs> ไม่เป็นไรแล้วแบ่งกัน อ๋อ เออ มาสิมาสิ
หนูยังไม่รู้หนูหมดสภาพเวลาไปทำงานแล้วหมดสภาพ
ใช่ใช่ พี่ฉีดวัคซีนพี่ง่วงนอนนอนเพิ่งตื่นเนี่ย
<laughs> ไม่แพ้อะไรใช่ไหมฉีดวัคซีนแล้วเนาะ
ต้องนอนก็ไม่แพ้โอ้ยแพ้เที่ยวเข็มนี้แพ้มากเข็มนี้แพ้กว่าเข็มแรกเข็มนี้ปวดแขนปวดแขนแล้วไข้ขึ้นตอนกลางคืน
เอาพี่สองเข็มแล้วใช่ไหม
สองเข็มแล้วพอพอตอนคืนไข้ขึ้นใช่ไหมพี่ก็เออไม่แข็งใจไม่กินพาราลองกินน้ำดูพอกินน้ำเช้ามาแขนยิ่งยกไม่ขึ้นใหญ่เลยก็เลยเอ๊ะทำไงดีวะเอาแล้ววะพาราก็พาราเออพาราเม็ดเดียวปุ๊บหายทุกอย่างเลยทั้งปวดแขนทั้งทั้งไข้ไม่มีจนบัดเนี้ย
อ๋อ อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะตอนตอนนี้ช่วงนี้หน้าร้อนด้วยแหละที่สวิตเซอร์แลนด์คนติดเชื้อไม่ถึงร้อยเลย
เออ ใช่ ใช่ดีจริงๆเมืองไทยที่หนักแน่หนักหน้าดูจะได้กลับไปเนี่ยพี่อะ
น้อยลงแล้วโรงเรียนลูกตอนนี้คือแบบ อ่าฮะ ตอนนี้โรงโรงเรียนเด็กๆก็คือว่าเขาไม่ต้องใส่แมสแล้วโรงเออ
กลุ้มใจเลยอะ ไม่ต้องใส่แมสแล้วใช่มันประกาศแล้ว Swiss มาประกาศแล้วตอนเนี้ยภายนอกไม่ต้องใส่แต่ว่าเวลาไปอยู่ในในชุมชนต้องใส่อยู่
ในห้างในอะไรอือฮึ
อืม
ไม่คือโรงเรียนของลูกลูกชายปกติเนี่ยคือเด็กอายุมากกว่าสิบสองปีเขาจะให้ใส่แมสแต่ตอนนี้คือที่โรงเรียน
เออต้องใส่ใช่ไหม เออ
Musikschule หรือว่าโรงเรียนโรงเรียน high school ต่างๆไม่ต้องใส่แต่ว่าคุณครูยังใส่อยู่นักเรียนไม่ต้องใส่
ไม่ต้องไม่ต้องใส่เลย อ๋อ อ๋อ
อ่าฮะ <laughs> อ่ะคุยโควิดไปคุยนู่นคนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ
เออ ใช่ คุยไป เอ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปรับลูกชายแล้วนะคะแวะมาเอาของกินกับพี่ต้อย
อ ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็นั่ง
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยทำแล้วยังเรียกเรามาเอาของกินอีก
<laughs> เออไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอาอีกวันหลังมาทำอะไรอยากกินอะไรบอกทำเผื่อ
<laughs> โอเค
ไม่มีปัญหาอืม
มาสั้นๆนะครับ ตอนนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะพี่ต้อยรีบไปรับลูกชาย
<laughs>
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายนะคะเพื่อน
จ้า โชคดีโชคดีเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ติดตามเหรอกดแชร์
ๆกดติดตามกดแชร์ กดอะไรก็กดไปดูโฆษณาให้ด้วย
ใช่ใช่